ที่ค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ทำสวนนะคะ ได้นำไม้มาปักให้ต้นอะโวคาโดตัวนี้นะคะ ลัคเนียค่ะ เนื่องจากลำต้นเขา คดนะคะ ดูคดงอ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นจะต้องดัดเขาก็ นำไม้ทำสวนได้ซื้อ ต้นยูคาลิปตัสมานะคะ ไม้ยูคา แล้วก็ มาเลื่อยให้มันเท่ากันค่ะ แล้วก็ทำหัวแหลมๆแล้วก็ตอกหลักลงนะคะ แล้วก็นำ ต้นกล้วยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลือกกล้วยค่ะ มามัดสองด้าน เพื่อให้ โยงกันนะคะเผื่อด้านหนึ่งหลุดอีกด้านหนึ่งจะได้คงอยู่นะคะ มาอย่างนี้ใช้ วัชพืชที่ในสวนนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้ ฟางเชือกฟางอะไรเลยเนี่ยค่ะ ก็ให้เข้าตรงๆ แล้วก็พรวนดินให้นะคะ ต้นนี้เกือบ1 ปี อีก 2 วันจะครบ1 ปี แต่ก็เนี่ยค่ะ คอยดูนะคะ ถ้าเกิน1 ปีไปแล้วทำสวนเชื่อว่า เขาจะงามเร็วนะคะอะโวคาโดพอดีฝนตกก็ พรวนดินถือโอกาสพรวนดินให้เขาด้วย แล้วก็ เลื่อยไม้ออกค่ะ เลื่อยไอ้ตรงต้นมะม่วงเนี่ยออก เพื่อเขาจะได้เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปถ้านำปุ๋ยฝนตกอีกทีนึงก็นำปุ๋ยมาหว่านให้เขานิดนึง เชื่อว่าเขาจะต้อง งามแน่ๆค่ะ มาดู A034 034 นะคะท่านผู้ชม ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ คือทำสวนอยากให้ท่านผู้ติดตาม ดูขั้นตอนการทำสวนนะคะ ว่าทำแบบนี้มันได้ผลหรือไม่อย่างไรนะคะ ต้นนี้ก็ 034 ป้ายก็หลุดแล้วนะคะ ป้ายหายไปแล้ว สวนก็ นี่ค่ะบำรุงด้วยเศษกิ่งไม้ดินก็จะดีอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้เขาตั้งตรงนะคะ มัดสองด้านค่ะโยงกัน เหมือนกันค่ะ ส่วนกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ ก็เด็ดออกเลยนะคะ ให้เขาเกิดขึ้นใหม่ค่ะนี่ค่ะ เด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย จะไปติดตาก็ยังไม่ทำค่ะ นี่ก็คือ 034 ผู้เจ็ดก็ล้อมให้เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะผ้าหนังสีก็ ผูกให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ปูเจ็ดก็ ทำแล้ว วันนี้ทำไป1 2 3 4 4 5 ต้น ผูกกล้วยค่ะ เปลือกกล้วยใส่กับ ไม้ยูคา เพื่อให้อะโวคาโดเราโตขึ้น รวดเร็วขึ้น เดี๋ยวไปดูนะคะ ทำสวนทำเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง พอดีทำสวนยังไม่ได้ตัดต่อคลิปนะคะ ก็จะถ่ายสดๆอย่างนี้ให้ดูเลยค่ะ ก็ยังไม่มีรายได้อะไรจากการทำ YouTube แต่เพียงแค่ว่า จะเก็บข้อมูลไว้ ดูว่า เราทำสวน อยากให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่า ปลูกอะโวคาโดแบบไหน จะได้กิน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกโยงเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม นี่บูเจ็ต โอ้มัดด้านเดียวตรงไหนจะต้องมัดอีกด้านหนึ่ง กิ่งที่ มันไม่น่าจะงามก็เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายให้เขาโตขึ้นใหม่ นี่ เอาออกเลยค่ะ เดินฝนมาเดี๋ยวหน่อยก็จะงามแล้ว ค่ะ นี่บูธเจ็ดนะคะ ต้องการให้เขางามเร็วจึงเด็ดออก เดี๋ยวต้องปลูกอีกด้านหนึ่ง นี่บูธเจ็ด ส่วนต้นบัคคาเดียก็ทำแล้ว นี่ค่ะ เด็ดกิ่งที่ ไม่น่าจะงามออก ทำสวนก็ยัง ไม่แน่ใจว่า มันทำไมมันกิ่งมันอ่อนแอจังเลยบัคคาเนียเนี่ยค่ะ หรือว่าต้องให้เขาเกิดกิ่งใหม่อย่างเช่นกิ่งเนี้ย เห็นคนอื่นเขาปลูกเขาก็เห็นตั้งตรงเลย แต่เนี่ย มันตั้งไม่ค่อยตรง เดี๋ยวทดลองดูนะคะ ทำแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะดัดต้นเขาได้หรือไม่ กิ่งไม่ดีก็ เด็ดออกเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ที่ ท่าทางจะไม่งามท่านจนก็ตัด ให้ขึ้นใหม่เลยให้ออกกิ่งใหม่ ให้แตกกิ่งใหม่เหมือน TA21 ทดลองดูซิเขาจะงามไหม ตัดยอดให้แตกใหม่ ส่วนต้นนี้ก็ปลูกเป็นลักษณะนี้ค่ะ อีกหน่อยถ้าแดดจัดๆถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เราอาจจะเอาผ้านำผ้าแสลงมาคลุมให้เขาอีกทีนึง เดี๋ยวก็ต้องผูกโยงไปด้านโน้นอีกนิดนึง จะได้ต้องตัว ตั้งตรงได้ อันนี้พวกผ้า14 9 โมงครึ่งแล้ว ทำสวนก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ ทำสวนก็จะพยายามถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า ปลูกอะโวคาโดเนี่ย แบบไหนจึงจะได้กิน ขอบคุณ ผู้ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ